อู้8นาที Infinity Challenge จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง Master Tha Namphu นี่นะครับ ไปกันเลย
Master Tha Namphu.
ตอนนี้ผมกำลังเล่น Free Fire อยู่เอ้ย เอ้ยยิงมันเฮ้ยยิงมันสิยิงมันสิ ไปสิครับ รออะไรอ่ะนี่เย้ อ้าวครับพ่อ
ทำไรอ่ะ
อ๋อคือผมกำลังเล่นเกมอยู่ครับ
เล่นเกม พ่อบอกว่าให้ไปทำงาน
อ๋อคือผมขอเวลาสัก8นาทีนะครับ
8 นาทีเหรอ
เล่นอีก8นาทีนะครับผมเนี่ย8นาทีของผม
เฮ้ย Infinity อีกนานไหมที่จะได้ไปไปเลยไปเลยไปไป ไป
เว้ย
เก็บโทรศัพท์ไป ไป
ทำ
ทำไรอ่ะ
อ้าวครับพ่ออะไรอีกแล้วครับ
แล้วการบ้านเสร็จยัง ช่องไว้ดูทีหลังไม่ได้เหรอ
อ๋อการบ้านผมเสร็จแล้วครับ
ไหนการบ้านเสร็จยัง ขอมาดูซิ
เอาละครับให้ดูเลยครับให้ดูเลยครับ
เนี่ย เนี่ยอะไรเขาเรียกไม่ทำการบ้าน เนี่ยพ่อพูดจริง
อ้าวพ่อเปิดหน้าไหนของพ่อครับ ผมทำจริง ผมขอเวลาดูคลิปสัก8นาทีนะครับ นี่แหละครับ8นาทีของผมนั่นก็คือ Infinity
อย่าเพิ่งดูหนัง อย่าเพิ่งดู YouTube ไป ทำการบ้านก่อน เดี๋ยวได้ดูทีหลัง
เดี๋ยวก่อนครับครับไปก็ได้ครับไม่ Infinity โอ้โหวันนี้ ดูเฟซไปดูเฟซมาโอ้โหเฟซตัวเองก็มีด้วย เปิดดู story แป๊บนึงนะ โอ้
ยิงมันเลย
story ของเพื่อน แต่ละคน แนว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 
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
ไอ้ครับพ่อ ตกใจหมดเลยครับ คือผมกำลังเล่นเฟซนะครับผม
เฟซ2เกม อีกนานไหมที่จะเล่นเฟซเนี่ย
เวลาสัก8 นาทีได้ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือ Infinity ผมขอเล่นอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ต้องมา Infinity เลย ไปหางานทำเลยไป
โอ้ยอย่ายึดโทรศัพท์ผมดิผมขอเวลาเพียงแค่8 นาทีเท่านั้นแหละครับ
มัวแต่เล่น เดี๋ยวยังไงก็ต้องนอนต้องทำงานบ้านไป ไปหางานทำไป ค่อยมาจับโทรศัพท์ก็ได้
อะไรตอนนี้ ครับผมช่วงนี้ผมง่วงมากเลยครับ อีก8 นาทีนะครับ เนี่ยครับ8 นาที ขอนอนอีก8 นาทีได้ไหมครับ วันนี้ผมขี้เกียจไปเรียนครับ ไม่นะ เวลา1 นาฬิกาไอ้นี่ เฮ้ย มันจะตารางเรียนเลย ไปก่อน
เป็นไงกันบ้างกับคลิป Challenge Action นะครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้คือ Challenge Action เนี่ยแหละครับ แต่ผมเนี่ยครับทำ ชื่อเรื่อง Infinity Challenge นะครับผม ซึ่งมันก็เป็น เวลา8ขออีก 8 นาทีใช่ไหม สมมุติ 8 นาทีบางคนเอียงไปมันก็เป็น Infinity นั่นก็แปลว่าไม่ที่มีที่สิ้นสุด แล้วเมื่อไหร่อ่ะคุณจะได้ทำงาน คุณจะได้ ไปโรงเรียนนี่แหละครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง Master Tha Namphu เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะครับผม แชร์ก็ได้ครับ แชร์ต่อก็ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าที่แชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะครับ